สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์วิธีการทำตัวพื้นฐานที่เรียกว่าตัวฐานลูกส้มกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ให้เราเตรียมริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้น ยาว ยี่สิบสาม นิ้วนะคะ ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านเพื่อง่ายต่อการสอด และพับริบบิ้นนะคะ ให้ด้านหนึ่งยาวกว่าประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วกดบีบเลยนะคะ ให้เรานำด้านที่ยาวกว่าขึ้นมาไว้ด้านบนนะคะ แบบนี้ค่ะ เริ่มแรกเราก็จะขึ้นฐานสี่ก่อนนะคะ ด้วยการจับริบบิ้นขึ้นมาสองเส้น เส้นที่หนึ่งและเส้นที่สองนะคะ นำเส้นที่สองไปคล้องที่เส้นที่หนึ่ง เสร็จแล้วให้นำเส้นที่สามมาคล้องเส้นที่สองนะคะ ต่อไปให้นำเส้นที่สี่มาสอดเข้าเส้นที่หนึ่ง เสร็จแล้วให้ดึงเส้นที่สามขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วดึงให้กระชับค่ะ เราก็จะได้ฐานสี่แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเป็นฐานแปดค่ะ นำเส้นข้างบน พับทะแยงขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเวียนขวาค่ะ พับทะแยงขึ้นไปเลยนะคะ เส้นต่อไปก็เวียนขวาเช่นเดิม พับทะแยงขึ้นไปเหมือนเดิมค่ะ จนถึงเส้นสุดท้ายนะคะ เราจะทำการสอดเพื่อล็อกเส้นไม่ให้หลุดนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วกดบีบค่ะ เราก็จะได้ฐานแปดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะขึ้นฐานลูกส้มกันแล้วนะคะ โดยการหยิบขึ้นมาเส้นหนึ่ง เส้นใดเส้นหนึ่ง เส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ เส้นที่หนึ่ง หยิบเส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สามทับเส้นที่สองลงไปแบบนี้ และเส้นสุดท้ายเส้นที่สี่ก็จับอย่างนี้นะคะ ฐานลูกส้มเราจะจับทั้งหมดสี่เส้นนะคะ สังเกตตอนนี้ข้างบนจะมีสี่เส้น ข้างล่างจะมีสี่เส้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะหยิบเส้นที่เราถือไว้ล่างสุดนะคะ วางลงไปเลยค่ะ แล้วก็หยิบเส้นถัดไปขึ้นมาแทนข้างบนอย่างนี้นะคะ ต่อไปก็หยิบเส้นล่างสุดที่เราถือไว้วางลงไปค่ะ หยิบเส้นถัดไปขึ้นมาแทนอย่างนี้นะคะ เส้นล่างสุดเหมือนเดิมค่ะ ที่เราถือไว้วางลงไปค่ะ แล้วก็หยิบเส้นถัดไปขึ้นมานะคะ อ่าเหมือนเดิมค่ะ เส้นล่างสุดที่เราถือไว้วางลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็หยิบเส้นถัดไปขึ้นมาแทนนะคะ ตอนนี้สังเกตข้างล่างจะหมดแล้วนะคะ เหลือเฉพาะข้างบนสี่เส้น ขั้นตอนต่อไปก็คือ วางเส้นที่เราถือไว้ล่างสุดลงไป แล้วหยิบเส้นที่เราถือไว้ล่างสุด สอดเข้าช่องนี้นะคะ ให้เรียกว่าช่องที่หนึ่ง พาดออกไปหนึ่งเส้นแบบนี้นะคะ ลำดับต่อไปก็หยิบเส้นล่างสุดที่เราถือไว้สอดเข้าช่องแรกช่องเดิมนะคะ แต่พาดออกสองเส้นออกไปช่องที่สองแบบนี้นะคะ และเส้นสุดท้ายสอดเข้าช่องเดิมค่ะ แล้วให้พาดสามออกไปไปออกช่องที่สามแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราให้เราดึงให้กระชับเลยนะคะ จะวนซ้ายหรือวนขวาแล้วแต่ถนัดเลยนะคะ ดึงทีละเส้นทีละเส้น เพื่อให้มันกระชับแล้วรูปร่างจะชัดเจนขึ้นมาเองเลยค่ะ ค่อยๆดึงทีละเส้นทีละเส้นเลยนะคะ ดึงให้กระชับเลยนะคะ เมื่อกระชับแล้วให้เราพลิกกลับด้านมานะคะ ขั้นตอนต่อไปจะเรียกว่าพาดสามนะคะ ให้เริ่มที่เส้นใดก่อนก็ได้นะคะ หยิบขึ้นมาแล้วนับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็พาดลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องพาดให้มันตึงนะคะ เส้นที่พาดลงไปให้ทำพองๆก่อน เพื่อให้ง่ายต่อการสอดในขั้นสุดท้ายนะคะ ค่ะ ต่อไปก็เส้นถัดไปเลยนะคะ นับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็พาดเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเลยค่ะ เส้นถัดไปก็นับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็พาดเลยค่ะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ จนกระทั่งให้เหลือสามเส้นสุดท้ายนะคะ และเราจะเริ่มสอดเพื่อล็อกเส้นไม่ให้หลุดนะคะ ค่ะ หยิบเส้นที่หนึ่งมาขึ้นมาเลยนะคะ และสอดเข้าไปยังเส้นแรกที่เราพาดไปนะคะ ที่เราทำพองๆไว้นะคะ ค่ะ สอดเข้าไปอย่างนี้เลยค่ะ เส้นที่สองถัดมาก็สอดเข้าที่ช่องเดิมนะคะ แต่ให้พาดออกไปสองเส้นเพื่อออกช่องที่สองแบบนี้นะคะ เส้นสุดท้ายก็สอดเข้าช่องเดิมค่ะ พาดไปสามเส้นเพื่อให้ออกช่องที่สามแบบนี้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วให้ดึงให้กระชับค่ะ ไล่ดึงทีละเส้นนะคะ จะวนซ้ายวนขวา แล้วแต่ถนัดเลยค่ะ ไล่ดึงทีละเส้นทีละเส้นแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเราดึงกระชับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ฐานลูกส้มกันเลยนะคะ อ่า พลิกกลับมาหน้านี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สังเกตได้ว่ายังมีเส้นริบบิ้นที่เหลืออยู่นี้นะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะนำฐานลูกส้มตัวนี้ไปต่อยอดทำดอกอื่นๆที่เราอยากจะทำได้อีกนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็คือจะให้ดูลักษณะของฐานลูกส้มชัดๆนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นยังไงนะคะ ค่ะ ดูชัดๆเลยค่ะ แล้วเราจะมีฐานโดมมาเปรียบเทียบว่าระหว่างฐานลูกส้มกับฐานโดมนั้นแตกต่างกันยังไงนะคะ ฐานลูกส้มจะเตี้ยกว่านิดนึง ฐานโดมจะสูงขึ้นมานิดนึง และรูปร่างจะต่างกันนิดนึงประมาณนี้นะคะ เราจะเอาฐานลูกส้มไปต่อยอดทำอะไรได้บ้างนั้น จะยกตัวอย่างให้ดูเลยค่ะ เช่น ดอกมะลินะคะ และดอกมะลิลาค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ